เดือดอ้อๆๆแล้ว แกงไก่ใส่บักแฟง จะสุกแล้ว เมนูน้ำ เมนูนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมัก ใส่ผักอีตู ใส่ข้าวคั่วไปเนาะ ไปกินได้แล้วค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะวันนี้มาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศอยู่ในครัวแหละค่ะทุกคน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าแล้วค่ะหลังจากที่กลับมาจากตลาดเนาะค่ะเนาะค่ะไปซื้อของเพราะว่ามื้ออื่นเป็นวันพระล่ะค่ะ ซื้อของอยู่ของกินซื้อของมาไหว้เนาะค่ะเนาะค่ะผลไม้หลากไม้ล่ะค่ะทุกคนค่ะทีนี้ยายเพ็ญกำลังจะเตรียมอาหารเย็นเนาะค่ะเนาะค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็4 โมงแลงค่ะทุกคนค่ะสิเตรียมอาหารเย็นสิแกงไก่ใส่บักฟักค่ะทุกคนค่ะบักฟักบักแฟงนั่นแหละค่ะยายเพ็ญหั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ ไก่ยายเพ็ญกะสับเรียบร้อยแล้วค่ะเนาะ รอให้หม้อเดือดจักหน่อยก็สิเอาไปคั่วแล้วค่ะทุกคนค่ะ ก่อนอื่นยายเพ็ญก็กราบขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ มืดค่ะทุกคนค่ะมืดมากตอนเนี้ย ยายเพ็ญว่าตกแท้ <laughs> ตกแท้เนาะค่ะเนาะหลังจากที่บรรยากาศสองจิตสองใจนะคะทุกคนบ้านยายเพ็ญค่ะมื้อนี้ ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญน่ะทักทายกับพี่กับน้องในไลฟ์สดทั้งนี่แหละทั้งเพจนี่เนาะค่ะเนาะค่ะ โอ้ย บรรยากาศสองจิตสองใจค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าก็บ่ตกแต่ว่าตอนนี้ยายเพ็ญรุ่นมาก <laughs> ตกแท้เนาะค่ะเนาะยายเพ็ญกำลังหั่น ข่าหั่น ตะไคร้เนาะค่ะเนาะ สิเอาไปคั่วละค่ะเพราะว่า หม้อเริ่มเดือดเนาะค่ะเนาะ คั่วให้ไก่ กับ เครื่องเฮาเนี่ยมันออกกลิ่นหอมเข้ากันก่อนเนาะค่ะเนาะ ข่าอ่อน ขุดเอาจากขากำแพงเจ้าของนี่แหละค่ะ ข่าแดงเนาะค่ะเนาะ บ่เป็นข่าใหญ่ค่ะทุกคนค่ะ เสียดายมากข่าใหญ่ยายเพ็ญน่ะกำลังงามมีอยู่ภูมิเดียว ยายเพ็ญอุตส่าห์ดีอกดีใจ โกโก้โซดา ค่ะทุกคนค่ะไปขุดไปงัดขึ้นหมดเลยค่ะทุกคนค่ะสรุปแล้วอ่ะ ตายค่ะยายเพ็ญก็เอาไปปลูกใหม่อยู่เด้ ตาย มันเป็นอย่างที่ปลูกยากมากเด้สำหรับยายเพ็ญเนี่ยข่าเหลืองเนี่ย โกโก้โซดา คันว่ามันขึ้นกะโอ้ยเฮาว่าสัน เฮายายเพ็ญก็ว่าเพิ่นพ่อหยังงู งูแท้ล่ะยายเพ็ญว่าเนาะ เห็นกำลังคุ้มกันใหญ่เลยกับโซดา ผลปรากฏว่าทุกคนตอนเช้ามา งูค่ะเดี๋ยวจะเป็นเอาไก่ใส่ก่อนนะก่อนเนาะ งูค่ะ กัดงูตายอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ ใส่ข่าตะไคร้เรียบร้อยค่ะทุกคนค่ะกำลังเริ่มเดือดเนาะค่ะเนาะคั่ว ให้แห้งค่ะ กลิ่นหอมออกมาเนาะค่ะเนาะ คั่วเครื่องเทศใส่กันจะได้บ่คาวค่ะ ขณะที่รอยายเพ็ญก็สิหั่นหอม รอเนาะค่ะเนาะ เปิดตัวดูดได้ยายเพ็ญน่ะเพราะว่ากินฉุนค่ะ โอ้ยฝนก็จะตกเลยทุกคนทีนี้ พอถึงเรียง ฟ้าเรียงฝนมาเริ่มมืดแล้วค่ะ หั่นหอมแล้วค่ะเนาะ ทักทายด้วยค่ะเด้อ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วค่ะ ไม่ทำก็ไม่ได้กิน ตกแท้เด้อลมแบบนี้ทุกคน <laughs> ตกแท้แน่นอนค่ะยายเพ็ญว่า ก็เลยส่งผลให้บรรยากาศในครัวนี่มืดเนี่ยค่ะทุกคนค่ะมืดเนาะค่ะเนาะ มืดตื้อๆเลย เปิดไฟแล้วเด้อค่ะนี่ ก็ยังมืดค่ะ เพราะว่าด้านนอกนี่คือมืดมากค่ะตอนนี้ มืดมากเลยกำลังฝดคนค่ะ เตรียมหอมเตรียมให้ตู้ไว้เนาะค่ะเนาะข้าวคั่วยายเพ็ญก็มีค่ะ ข้าวคั่วก็มี ย่างพร้อมเนาะค่ะเนาะ เด็ดผักอีตูก่อน งามบ่ค่ะบ่ได้ไปเอามาจากสวนอิหยังดอกค่ะไปตลาดมามื้อนี้เห็นก็เลยซื้อมานำเลยเนื่องจากว่า บ่มีเวลาออกไปสวนนำเนาะค่ะเนาะ <laughs> ซื้อมานำเลยค่ะ ไปกินข้าวอยู่ร้านอาหารก่อนกลับล่ะค่ะ เมนูหลายอย่างโอ้ย คนก็หลายเนาะค่ะเนาะบรรยากาศเสียงดังมากค่ะในร้านอาหารเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเมนูก็แซ่บค่ะร้านนี้มักไปกินค่ะทุกคนค่ะ ร้านนี้สิมีแอร์พร้อมเนาะค่ะเนาะ แมงลักผักอีตูอู้ยายเพ็ญลืมเอา อันนั้นออกมานำเนาะ ใบ บักหูดค่ะทุกคนค่ะนี่ตู้ค่ะ
เดือดแล้ว
หัวจนแห้งๆเนาะค่ะเนาะ ไม่รู้ว่าบรรยากาศทางอื่นเป็นจังไดเนาะค่ะคือบ้านยายเพ็ญบ่ค่ะทุกคน มืดบ่ค่ะฝนตกคือบ้านยายเพ็ญบ่ค่ะบ้านยายเพ็ญตอนนี้ตกแท้ๆ <laughs> ตกแท้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันปกคลุมไปหมดเลยค่ะทุกคนดำไปหมดเลยในขณะนี้ ทุกคนเบิ่งจังบรรยากาศนี่นะคะ ขนาดเปิดไฟเนาะค่ะเนาะก็ยังดำค่ะ โอ้ย ยังบ่ทันได้ไปหอดใจอยู่คลิปยาวแล้วค่ะทุกคนนี่แหละค่ะมาทักมาทายนี่แหละค่ะกับบรรยากาศอยู่ในครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะ นี่ละ เมนูน้ำๆนี่ละแกงไก่ใส่แบบแฟงนี่แหละค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเป็นกำลังจัดการไฟตู้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเนาะ เลย <laughs> อุ้ยตกแล้วค่ะทุกคนตกแล้วฝน อย่าเป็นว่าแล้ว รุ่นเนาะค่ะเนาะสิตกหรือบ่ตกตกแล้วค่ะได้ยินเสียงบ่ค่ะ <laughs> หมอจะเป็นก็เริ่มเดือนเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญน่ะรอใส่ผักแหละค่ะทุกคนค่ะช่วงที่ยายเพ็ญรอเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญสิเว้าเรื่องของน้องอีทต่อเนาะค่ะเนาะค่ะเนื่องจากว่ามี FC คอมเมนต์มาในใต้คลิปยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะที่ยายเพ็ญได้เว้าถึงเรื่องราวของน้องอีทอะค่ะมื้อที่ยายเพ็ญไปต่อ ใบขับขี่เนาะค่ะเนาะค่ะ ก็มี FC คอมเมนต์มาถามว่าอยากรู้ว่าสิติดตาม เรื่องราวของน้องอีทเนี่ย แต่ทางช่องทางใดอยากเห็น คลิปงานศพว่ายังไง รู้สึกว่ามือคืนเนาะค่ะเนาะค่ะมือคืนค่ะทุกคนค่ะ แฟนของน้องอีทเนี่ย ซื้อช่องเพิ่นน่ะ ลิกกี้อินอีสานเนี่ยค่ะทุกคนค่ะเพิ่นได้ลงคลิปค่ะทุกคนเพิ่นก็อัปเดตเนาะภาพงานศพอีหยังล่ะค่ะทุกคนค่ะลงให้ได้เบิ่งนั่นนะคะทุกคนค่ะไปติดตามทางนี้ได้เด้อค่ะเด้อแฟนน้องอีทนี่เพิ่นก็มีช่อง YouTube นั่นแหละค่ะอย่างที่ยายเพ็ญได้บอกสู่ฟังนั่นแหละค่ะอุ้ยตกแห้งขึ้นแห้งขึ้นค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงยายเพ็ญบ่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ที่นี่หลังจากที่ยายเพ็ญน่ะ เพราะว่ายายเพ็ญก็รอคือกันเนาะค่ะเนาะรอติดตาม ว่าเพิ่นสิ ลงอีหยังให้เบิ่งบ่ว่าเพิ่นสิ ลงคลิป ในช่องน้องอีทบอนะคะทุกคนค่ะทาง YouTube เนาะแล้วก็ทางเพจนำนะคะทุกคนค่ะนั่นแหละค่ะเพิ่นสิลงอิหยังให้ได้เบิ่งบ่นะคะเพิ่นสิอัปเดตอิหยังบ่ยายเพ็ญก็จอบเบิ่งคือกันนั่นแหละค่ะเพราะว่า เนาะเนาะก็สงสารเพิ่นนั่นล่ะอยากรู้เรื่องราวของเพิ่นนั่นล่ะทุกคนค่ะทีนี้เพิ่นลงมื้อคืนค่ะทุกคนค่ะ เพิ่นลงมื้อคืนนี้ เพิ่นก็ ลงในภาพ ทั้งภาพทั้งเป็นวิดีโอเนาะค่ะเนาะในงานศพค่ะทุกคนค่ะเขาไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อค่ะ เพิ่นก็บอกถึงเรื่องว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นจะอยู่เมืองไทยนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะจังไดก็ เขาไปช่วยให้กำลังใจช่องเพิ่นนำเด้อค่ะเด้อสนับสนุนค่ะทุกคนค่ะสนับสนุนช่วยกันเนาะค่ะเนาะค่ะเพราะว่าชีวิตเพิ่นน่ะน่าเห็นใจน่าสงสารมากค่ะ จังที่ทุกคนฮู้ล่ะน้องอิดก็ เสียแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะนี่แหละค่ะ เพิ่นก็ต้องมาเลี้ยงลูกน้อยจังซี่เนาะค่ะเนาะค่ะก็อยากให้ FC เนาะค่ะเนาะค่ะติดเป็น FC น้องอีทล่ะค่ะจะได้กับเขาไปซอยไปสนับสนุนเบิ่งเพิ่นเด้อค่ะเด้อค่ะเบิ่งโฆษณาให้เพิ่นนำค่ะอย่าข้ามโฆษณาเนาะค่ะเนาะค่ะเพิ่นสิได้รายได้ก็จากที่ FC เบิ่งโฆษณานี่แหละค่ะทุกคนค่ะบ่ข้ามโฆษณานี่แหละค่ะเพิ่นจังสิได้เงินเนาะค่ะเนาะค่ะ ที่นี่ ยายเพ็ญเบิ่งเมื่อคืนเนาะยายเพ็ญตื่นมายามมื้อเช้า สามียายเพ็ญ กับเบิ่ง ทุกคน เราก็เบิ่งคือกัน ยายเพ็ญบอกเราแต่มือแรกเนาะเกี่ยวกับเรื่องราวของน้องอิดนะคะ ทีนี้เราก็ติดตามช่องแฟนน้องอิดไป ตื่นมามื้อเช้าเราเบิ่ง อู้จ้องเบิ่งใหญ่เลยยายเพ็ญบ่เคยเห็นสามียายเพ็ญเบิ่งอีหยังคักขนาดนี้จักเที่ยประเภทใน YouTube เนาะเราก็สิเบิ่งบ่กี่ช่องสิแหมค่ะทุกคนค่ะที่เรา ติดตามเนาะค่ะเนาะค่ะอันนี้โอ้เราตั้งใจเบิ่งมากเลยตั้งใจเบิ่งมากจ้องเลยไหมทุกคนจ้องเบิ่ง บ่ลบเลย ยายเพ็ญก็มาส่องเบิ่งอ๋อแล้วเบิ่งแฟนของน้องอีดค่ะทุกคนค่ะ นั่นแหละค่ะเพิ่นก็เลยเว้าสู่ยายเพ็ญฟังนำนะว่าเขาจะต้อง ยุ่งมากเลยนะเกี่ยวกับเอกสารหลายอย่างหลายแนวเนาะเกี่ยวกับวีซ่านำทุกคนค่ะเพิ่นฟังภาษาออกทุกอย่างเนาะยายเพ็ญก็ฟังบ่ออกหมดทุกอย่างสิแม่ค่ะทุกคน หมอยายเพ็ญเป็นจังได๋แม่เนาะเนาะ แป๊บนึงเด้อค่ะเด้อ ยายเพ็ญก็เบิ่งแต่เมื่อคืนนี่อ่ะหยุดไปละฝนอีหยังเป็นจังซี่เบิ่งแต่เมื่อคืนนี้เข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าด้วยความที่ว่าเพิ่นออกภาษาเพิ่นเนาะยายเพ็ญก็บ่แม่นว่าสิฟังภาษา อังกฤษนี่ออก หมดทุกอย่างจังซี่นะคะทุกคนเข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่จังซี่นะคะก็เลยมาเจอเราพอดีก็เลยถามยายเพ็ญก็อยากรู้อยู่แล้วเนาะค่ะเนาะว่า เราสิดำเนินชีวิตไปจังไดจังไดจังซี่นะคะ แฟนยายเพ็ญก็เลยว่า เพิ่นก็สิอยู่เมืองไทยอยู่ว่าซั่นว่าค่ะทุกคนค่ะ ทีนี้เพิ่นก็สิยุ่งยากเกี่ยวกับวีซ่าเพิ่นอยู่ค่ะ เพราะว่า เพิ่นเฮ็ดวีซ่าแต่งงานคือกันกับเรานั่นแหละเราบอกว่าเฮ็ดวีซ่าแต่งงาน แต่ทีนี้ถ้าคู่สมรสเนาะ บ่มีแล้วจังซี่นะคะลมหายใจจากแล้ววีซ่าก็สิได้เปลี่ยนแปลงจังซี่นะคะ ทุกคนค่ะ เพิ่นก็เลยบอกยายเพ็ญว่า แฟนของน้องอีทนี่ก็สิยุ่งยากอยู่เกี่ยวกับเอกสารเกี่ยวกับเรื่องหมู่นี้จังซี่นะคะ ทุกคนค่ะ เนาะโอ้ยน่าเห็นใจค่ะ ทุกคนค่ะน่าเห็นใจมากค่ะ เพิ่น คิดว่าเพิ่นมาอยู่บ้านเฮานี่เพิ่นก็สิ บ่ทันมีการมีงานเฮ็ดเนาะค่ะเนาะค่ะเพิ่นเพิ่งมาอยู่บ้านโดนค่ะจำได้ว่า สามียายเพ็ญน่ะมา เกษียณมาอยู่บ้าน บ่กี่เดือนเด้เพิ่นสองคนนี่ก็มาอยู่บ้านคือกันค่ะยายเพ็ญน่ะจำได้อยู่ค่ะเพราะว่ายายเพ็ญน่ะติดตามน้องอีตลอดคือกันเพิ่งว่าได้ติดตามช่วงที่เว้าสู่ฟังนั่นล่ะไลฟ์สดคักๆแม่ค่ะทุกคนเพราะว่ายายเพ็ญเฮ็ดเพจนำเนาะค่ะยุ่งยากอยู่ทางเพจนำนะทุกคนค่ะมื้อนั่นไลฟ์สดถ้าบ่มี FC เขามาในไลฟ์สดมาส่งข่าวก็บ่ฮู้เด้ <laughs> สิฮู้อยู่ดอก แต่สิตกข่าวแม้แต่คนฮู้ซ่าก็หมู่ <laughs> ก็ว่ากะ เนาะจังทุกคนฮู้ล่ะค่ะทุกคนค่ะจังไดก็ เป็นกำลังใจเพิ่นเด้อค่ะเด้อค่ะเพิ่นชีวิตเพิ่นก็น่าสงสารอีหลีเนาะค่ะเนาะค่ะ เพิ่นลงคลิป มื้อคืนนี่ทุกช่องทางเลยบ่ว่าจะทั้งเพจน้องอีทเนาะ อีทเองแฟนเพจนะทุกคนค่ะแล้วก็นางอีท Channel เนาะแล้วก็ช่องของเพิ่นเองค่ะลิกกี้อินอีสานค่ะทุกคนค่ะเพิ่นลงทั้ง3ช่องทางเลยเมื่อคืนนะคะจะได้กะไปให้กำลังใจเพิ่นเด้อค่ะเด้อค่ะเห็นอกเห็นใจลิตูนเพิ่นเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่าใช้จ่ายเนาะลูกเพิ่นก็น้อยๆอยู่ทุกคนค่ะเพิ่งหัวตะออกเนาะและที่นี่เพิ่นก็รู้สึกว่าเพิ่นก็มาอยู่บ้านเฮายายเพ็ญคิดว่าเพิ่นน่าสิบ่ทันได้มีงานทำบ่ ทุกคนเท่าที่ยายเพ็ญเบิ่งมาเนาะค่ะนี่แหละค่ะจังไดก็ซอยเพิ่นเนาะค่ะเนาะสนับสนุนทางนี้ล่ะค่ะ ซอยเบิ่งคลิปเพิ่นแล้วก็อย่าข้ามโฆษณาเนาะค่ะเนาะเพิ่นจะได้มีเงินนะคะทุกคนค่ะเลี้ยงดูลูกเพิ่นเนาะค่ะเนาะค่ะสามารถอยู่เมืองไทยได้ต่อไปจังซี่นะคะ เนาะจะได้กะฝาก FC ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกนี่นะคะเนาะยายเพ็ญมาเว้าสู่ฟังเพราะว่า FC ถามมาว่าสิเบิ่งทางใดตอนนี้คือเพิ่นก็อัปเดตทุกช่องทางแล้วตอนนี้คลิปล่าสุดเนาะค่ะเนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นลง คลิปใหม่ไปตอนนี้ยายเพ็ญก็ยังบ่ทันได้ฮู้ค่ะทุกคนค่ะจะได้กะ ติดตามเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้เพิ่นนะคะทุกคนค่ะเพิ่นก็สิได้อยู่นำลูกนำเต้าเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะค่ะ คลิปว่าสิยาวเด้อค่ะทุกคนบ่ได้กินโชว์อิหยังเนาะค่ะไม่ให้กับข้าวนี่ล่ะค่ะเนี่ยรอให้ไก่สุกยายเพ็ญก็ใส่ผักใส่มีเนาะค่ะเนาะก็สิเสร็จนะคะทุกคน คลิปหน้าพบกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะสวัสดีค่ะ What you do คุณชิม
I thought maybe from Australia.
อ๋อ ลิกกี้ กินอีสาน
Ricky, Ricky from Isan, yeah.
Yeah, okay. Yeah, upset with him too.
Yeah.
Last night I looking he video. I looking he video last night. Yeah, really upset with him.
He not have anything easy to do now. It's going to be hard.
Yeah. Yeah.
The baby's very young.
Yes, yeah, upset, really upset.
And then the whole time at the hospital, she was worried about me. Hospital she unwell. Told me to go home and get some rest. Went to Diatherian Ram, the hospital. They did all that. They said she needed to go to ICU.
Yeah, I think he really, really want to stay Thailand, no? He try to stay Thailand or not?
Yes.
Because I listen him, I don't understand English all.
Mm-hmm.
And the doctor said she's going to be fine. The doctor said she's going to be fine. And I got home and I rang her. We talked on the phone. Everything was all right.